มึง ลูกชายท่า นอนแม่สั่งให้ สั่งให้หมอบ สั่งให้หมอบครับผม ห้ามสวดลวด
ลูกข่อยสั่งได้บ่พี่น้อง
อืม <laughs> นอนท่าเลย หิวก็หิว อืม
เราต้องฮู้จักท่าแหม
หิวก็หิวห้ามสวดลวดครับ ถ้าเป็นหมา อย่างอื่นนี่ กินแล้ว
นี่นอนดมก่อน
เสียงแมวป่าครับผม เสียงแมวป่าเดี๋ยวมันก็กินนำกันนี่แหละครับ
มันก็สิแบ่งไว้ให้แมวครึ่งหนึ่ง
อืม สิเดี๋ยวก็เพิ่นก็แบ่งไว้ให้แมวเพิ่นคือกัน
เห็นบ่หมาข่อย มันเป็นหางตัวกินแล้วเด้
อืม บ่กิน
นี่บ่
ให้กินจั่งกินครับ
ให้กินก็คือจังกิน เดี๋ยวตะเบิ่งเด้อตะเบิ่งข่อยสิบอกเด้อ ลุกขึ้น ไปลุก
ลุก
ลุก
อืม
อ่ะ
อืม ไปไป ไป ไป เห็นบ่ <laughs> สุดยอดเลยครับ ไปประจำที่ของเจ้าของครับ อืม อืม
เขาข่อยบ่ได้ว่าให้ นี่เด้ของ อาหาร ก็เพียบ
อืม
ให้เพิ่นให้เพิ่นได้กินอิ่มกินเต็ม
เว้ย มามาสิมากินของเขากับมาเหมียว เหมียวมาพี่เหมียว เหมียวเหมียวมาพี่ อย่าไปเลือก เอาไปให้เหมียวน้ำแน่เฮ้ย มาพี่มาพี่ เหมียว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  เดี๋ยวก็มากินน้ำกัน มันย่านอยู่เพราะว่ามันเป็นแมวป่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มากินกับหมา มันยมันย่านคนอยู่
อืม
อืมไปเดี๋ยวจอบเบิ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็แบ่งไว้ให้แมว
เพราะเออ อืม ไปเหมียว เหมียวไปพุ่นไปพุ่น ไปกินน้ำมาเร็ว
ไปลูกไปไปกินน้ำ ไข่ต้มไข่ตุ๋นเด้อไป
อืม หมดครับ ลางมื้อ ลางมื้อแม่เพิ่นก็ต้มไก่ ต้มไก่ให้แล้วก็มาสับ อืม ถ้าเพิ่นกินดู๋ กินต้มไก่ดู๋ก็ย้านเพิ่นเบื่อแหม
สุขาต้น
โอ้
สุขาต้น
ไส สุกคาต้นหวานหวานเดะ หมดแล้วบ่เฮ้ย
หือ
หมดแล้วบ่
อือฮึสนุก
เอิ้นมากินนำอ้ายก็บ่มา
สุขาต้น
มันย้าน
สุขาต้น
อืม อันนี้สุกคาต้น ดีตัวมดหมดลง บักเขียบ ใกล้หมดแล้วบ่
เบิดเหลืออยู่สองสามหน่วย
เออ อู้ พู้น
ดกคักเด้อปีนี้
ปีนี้ได้กินตั้งบักหลายหน่วยเนาะ อืม สุกคาต้นพี่น้อง เอา สุกคาต้นนี่มันหวานคัก บ่ต้องบ่ม เอา เขาหมดแล้วจึงมา บ่ได้แบ่งให้
ตัวผู้
ตัวผู้บ่
ตัวผู้หรือตัวแม่น่ะ
ตัวแม่เห็นหีอองตองนั่น
เอาแม่นหำบ่
อืม หำต้องอยู่ข้างล่าง มันแม่นแมวตาหน่อยนะพี่น้อง แมวป่าแหม
มาแต่ไสบุ
อืม แต่ว่าตอนนี้มันย้านคนอยู่ มันย้านคนอยู่ มื้อวานนี่ลอยเข้าไปกินไก่ ไก่
อืมไก่ซื้อมาวันร้อยเขาไปกินไข่จนว่าเครื่องตู้
อืม กินไก่ครึ่งตัวพู้น ไก่ซื้อมา
เสียดาย
มื้อวาน ก็เลยให้ไก่ต้นไก่ตุ๋น มันสิดื้อแหม
บ่
มันธรรมดามันบ่อยู่ใกล้ตาหน่อยมันนี่เดะ มันย้าน
อะครับ
อืม กินเลย
อืม
ก็สิได้เลี้ยงตั่วบัดนี้
วัน
นะแม่ ให้มันอยู่นี่ล่ะเนาะ
อืมอืม
อือ
จะได้เห็นไปไสให้มันอยู่นี่ละ
อืม เดี๋ยวสิแบ่งข้าวให้มันกินก่อน มันเริ่มนั่นแล้ว มันเพิ่งบ่ย้านตาหน่อย หว่างตาหน่อยกลับมาจากบ้านนี่ แต่ก่อนนี่แล่นหนีล่ะ
อืมแต่ก่อนเห็นนี่แล่นหนีแล้ว
อืม อืม บ่เหลือไว้ให้นั่นเลยเอิ้นลูกน้องมากินนำเอิ้นน้องมากินนำก็บ่เอิ้น หมดแล้วนี่ เห็นบ่ หมาแพ้ เห็นบ่ไปหยอกเขาเด้บัดนี้ ไปหยอกเขาเด้บัดนี้ ไปหยอกเขาเด้บัดนี้นั่น
พี่น้องเขาว่ามัน หมาอยู่จังใด
อืมอู้บักฮุงเนี่ย
ตาหน่อยเอาอัน นี่หยังนะ
บักฮุง
ตาหน่อยเอาหัวอาหารให้กินด้วยจ้ะ มามาให้โต๊ะ
อ่านไปหยอกกับหมู่อีก
ไปโยก
ไปกินน้ำพูดอ่ะ เออกินเก่ง เดี๋ยวสิได้เลี้ยงตัวนี้ไปเดี๋ยวสิได้ หา แนวกินให้กิน ไหนๆก็มาอยู่นำแล้ว เนาะพี่น้อง ผู้ใดผู้ใจร้ายเอามาโพดไว้ บ้านเฮาก็เอามาโพดนะ บักฮุงพันธุ์อิหยังพี่น้องว่า แต่หน่อยก็บ่ฮู้กัน นี่นี่ว่าบักฮุงพริกว่าซั่น มันหน่วยคือยังพริก เออที่บักฮุงพริกคือยังนี่นี่ว่า ดอกหลายคัก <laughs> แต่ว่าบ่เกิดหน่วย หมดเกลี้ยงตับเลยไข่ต้มไข่ตุ๋นจัดการ อ่ะเดี๋ยวไปหา แนวมาให้ บักตูน้อยกินก่อนสิตูนมัน อืมเอาไป เดี๋ยวเอาอาหารเม็ดเอาให้มันพี่น้อง ให้มันกินสิตูนมันอืม เนาะจั่งใดมันก็เป็นสัตว์คือกัน จั่งใดก็มีชีวิตชีวาคือกันเนาะพี่น้องเนาะสิตูน เดี๋ยวไปเอาอาหารเม็ดให้ครับ อาหารเม็ดตัวหน่อยมีอยู่ เขากับไก่หมดแล้ว เมื่อกี้ว่าจะ สับเดี๋ยวซื้อใหม่หมดแล้ว เดี๋ยวปลดเอาอาหารเม็ดลงให้กิน กำไปเพิ่นก่อน อ่ะโอเคไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ